แต่หลุดมาคำเดียวที่ทำให้ ข้อตำหนิติเตียนกังขา เกิดขึ้นกับวัดท่าไม้ เป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ และอาตมาก็เพิ่งได้เห็นได้ยินเนี่ย ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นตู้บริจาคที่วัดใด เขียนว่า ทำบุญตู้นี้แล้วขอให้ได้สมบัติของผู้อื่น
คุณสนธิบอกว่าเกิดมาไม่เคยพบการบวชพราหมณ์บวชโยคีแบบนี้ผมยกมือไหว้ท่านไม่ได้และตอนนี้ผมไม่ได้คิดว่าท่านเป็นพระแล้วหลวงพี่อุเทนเหมาะกับการดูดวงแต่ไม่เหมาะที่ผมจะเคารพในฐานะพระเป็นผู้ให้ปัญญาคน
การที่วันนี้ท่านรับบวชให้ปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์และโรเบิร์ตไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์สองผู้ต้องหาในคดีแตงโมนั้น ที่ท่านอ้างว่าเป็นการบวชพราหมณ์โยคี ท่านผู้ชมครับผมเกิดมาผมยังไม่เคยเจอ การบวชโยคีที่วัดไหนเลย ให้ตายผมไม่เคยเจอมีการบวชโยคีจากวัด หลวงพี่อุเทนนี่ท่านทำ ขึ้นมาคนแรกเลย แค่เอาคนมาบวชโยคีนี่ ผมก็ยกมือไหว้หลวงพี่อุเทนไม่ได้แล้วนะ ให้ตาย ผมไม่คิดว่าท่านเป็นพระไปแล้วนะวันนี้ ผมคิดว่าต้องมีการตรวจสอบเงินทองที่หลวงพี่อุเทนได้มา ผมว่าเป็นหลักร้อยล้านหลายร้อยล้านไม่ใช่
ครับ